เอาละครับผม สวัสดีครับผมแล้ววันนี้ก็จะเอากีตาร์ไปให้พี่ก็ว่าจะไปขับรถจากR3นี่ไปแลกกับพี่นะ แต่ว่าก็นะเราก็อยากขับนะ สวัสดีด้วยนะครับผมโอ้มีมด นี่เป็นมุมกล้องแบบใหม่นะฮะ แบบมุมกล้องแบบดูในโทรศัพท์นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วคิดว่าทุกคนน่าจะดูในโทรศัพท์กันนะฮะ ถ้าใครที่ดูในคอมก็ เปิดจอใหญ่ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากบ้านนะฮะ หรือปิดประตูบ้านอีก นะครับผม เดี๋ยวมันจะสายนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงละ เที่ยง 50เฮ้ยเอารถออกก่อน เอารถออกยากเหมือนกันนะครับผม ถ้าใคร ถนัดดูมุมกล้องนี้ ใครคิดว่ามุมกล้องนี้โอเคก็ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมว่า ก็พอใช้ได้นะครับ ดูมุมนี้ แต่ว่ามันแค่จะไม่เห็นทางด้านหน้านะฮะ มันน่าจะก้มไป ตรง เรือนไมล์รถมากเกินนะครับ <sighs> พูดคุยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น YZF R3 เฮ้ยช่วงนี้ R3 ก็ท็อปฟอร์มนะครับผม ใครๆก็ห้ามแซงนะ ผมออกไฟแดงนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ ที่หมู่บ้านนะครับ ทาง เฮ้ย หมา เจ้าน้องหมา บ้านหลังนี้มีบางแก้วนะครับ เจ้าน้องหมาว่าไง ก็จะไปที่บ้านหนองไฮนะฮะ เอากีตาร์ไปให้พี่ชายสักหน่อย โอ้โห โอ้โห มันเห็นหมามันเห่ากันแล้ว ไปครับผม 2 ขีดแล้ว โอ้รถก็ยังไม่ได้ ไปตัดโซ่ออกเลยนะครับ ตอนนี้โซ่ก็ได้ทำการยานมากแล้วนะครับผม โซ่ยานมากๆครับ ไปที่ด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวผมก็หลุดแน่ฝั่งซ้ายเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเดินเนตนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีช่องทางนะครับ แต่ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ อาจจะมีคนใจดี ให้ตังเราก็ได้นะครับ เอ้ยผมไม่ค่อยเล่นโค้งนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นโค้งนะ เพราะว่าอันตรายอยู่เพราะว่ารถก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้นะ แต่ก็มีทักษะอยู่นะครับเห็นไม่ค่อยเล่นนะ แต่ก็เล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขี่แบบ ไม่เล่นโค้งสักทีนะครับ แค่แบบ วันไหนคึกคะนองก็คงจะเล่นโค้งนะครับแต่วันไหนไม่อะไรก็ ขับชิวๆครับไม่ เล่นโค้ง ไม่ขับเร็ว หรือเปล่า <laughs> ปกติก็ขับอยู่ประมาณ104นะฮะ103 104นี่แหละครับผม ใช้แบบประจำวันเลยนะครับผมขี่ไปทำงานนะฮะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแบบนี้อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับผม มี อะไรขายบ้าง อันนี้อะไร ที่ปัดน้ำฝน เอามาปัดชิวได้ไหม ปัดหน้าชิวเนี่ย ข้างหน้าก็ มีรถเยอะอยู่แต่ว่าผมจะ ทำการเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ โอ้น้ำมันก็ยังไม่เติมอีกโอ้โห ขีดเดียวอย่ากระพริบนะน้อง วันนั้นผมซัดมาตั้งแต่ ป้าดันดัวครับขึ้นสะพานมานะครับผมซัดมาจนมาถึงไฟแดงข้างหลังเรานู่นนะครับผมซัดมา180ตลอดทางครับถึงไฟแดงโอ้โห เอาซะน้ำมันหมดเลยครับผม ได้จูงเลย <laughs> วันนั้นR3 มันจะมีบอกนะครับผมถ้าแบบน้ำมันใกล้จะหมดนะครับ มันจะขึ้นบอกนะครับผมตรงนี้นะครับว่า มันจะขึ้นคำว่า F นะครับ F แล้วก็จะบอกว่าเราวิ่งมากี่กิโลแล้วนะครับผมตอนนั้นของผมมันขึ้นอยู่58กิโลนะครับ แต่น้ำมันหมดเฉย <laughs> เป็นเพราะซัดนี่เองถ้าเปลืองน้ำมันอยู่นะฮะ บางคนบอกทำไมไม่เอาไปขับแก๊ป โอ้โหไอ้เหี้ย กินน้ำมันชิบหาย เอาไปคงจะไม่คุ้มนะครับ โอ้บัวน้องบัวน้องบัว ตรงนี้ก็เป็นเส้นหลังชลประทานนะครับผม ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่เอาค่อนนี้เข้าเมืองสักทีนะครับผมเข้าไปในเมืองอย่าหวังว่าจะเจอกูนะ เพราะว่าตำรวจเมืองขอนแก่นนี่เป็นอะไรที่แบบว่า น่ากลัวมากนะครับ เมื่อคืนก็รุ่นพี่นะครับผมยืมเอารถคันนี้นะฮะยืมพี่ยักษ์ของผมนี่นะครับ ไปกดตังค์นะฮะโอ้โหโดนรวบ <laughs> โดนรวบไปจับตรวจฉี่ โอ้โห หุ่นพี่แกให้ด้วยนะครับผม คันนี้ก็ไปนอนอยู่ห้องกงมาแป๊บหนึ่งนะฮะก็ให้พี่รุ่นพี่เคลียร์นะครับ ก็เคลียร์ได้นะครับผมเคลียร์ได้แต่เสียไป 4,000 ไอ้เย็ดเป็ด ก็ ขี้เกียจเปลี่ยนท่อเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นท่อ full system นะครับผมคอบอมนะฮะไล่2 นิ้วมา3 นิ้วนะครับ หรือ4วะ เอ้ยหรือ8วะโอ้ลืม จำไม่ได้นะแต่คอนี้เป็นคอสูตรนะครับผม ก็ตรงสูตรมันจะวิ่งได้ดีมากเลยนะครับ รอบต้นรอบปลายก็มันจะมานะครับผมเพราะว่ามันรีดกำลังไปที่บอมนะบอมก็จะ ตื้มขึ้นมาโอเคเข้าใจตรงกัน แล้วก็ปลายนี่จะเป็นปลาย Akrapovic นะครับผม Akrapovic Shorty ปลายยาวนะครับผม มันเป็นปลายยังไงก็ขึ้นภาพไปดูปิ้ง โอเคนะ ตัวนี้สี่แยกนะครับผมสี่แยกบ้านนนทันนะครับ แต่ก่อนผมก็อยู่แถวนนทันนี่แหละครับผม แต่ย้ายแล้วครับ ทางเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้มันจะไป ที่ค่ายเพลงสิงห์มิวสิกได้นะผมก็คุกคีอยู่นิดนึง ก็เป็นแฟนคลับหลายคนเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นุกปายแน่นอน <laughs> ตรงนี้ทางมันก็จะเหม็นๆนิดนึงโอ้ยพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิ่งพายกีตาร์มาอยู่โอ้โหดึงชิบหาย <laughs> เฮ้ยลุงเอาลุงจะเข็นไปไหนเนี่ย มีใครหนวกหูไหมครับหนวกหูเสียงท่อป่ะ บางวัน หูอื้อนะบางวันก็หูอื้อเลยแหละ จริงๆแล้วผมต้องออกมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่า ขี้เกียจครับนอนเพิ่งตื่น เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเที่ยวกลางคืนนะฮะอาจจะเจอผมได้นะครับผมก็อย่างเช่นจะเจอได้ที่ในมอนะฮะ แถวแถว Yes นะฮะแถวแถว Yes Yes Cafe หรือชิลบาร์นั่นแหละหรือไม่ก็88 88นี่น่าจะเจอ แต่ไม่ทุกคืนนะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบไปประมาณวันเสาร์นะฮะส่วนใหญ่ก็ชอบไปวันเสาร์นะครับตรงนี้เป็นโค้งนะนิดนึงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เลี่ยนมากนะ กลัว ว่าถ่ายคลิปอยู่ไงเดี๋ยวมันครึกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ มีคนมาด่านะฮะเพราะว่ากูก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้นที่แบบ รถล้มปุ๊บจะมีคนมาข่มขืนนะ ไม่ใช่นะโดนด่านะ เลี้ยวขวาครับตรงนี้ เอ้ยเอา X Max X Max ใส่วะล่ะใส่วะล่ะ อึสอึส โอ้โหเสียงท่อได้ชิบหายเลย เสียงท่อโคตรได้อ่ะ อึส บางทีก็หลงเกียร์นะผมไม่ได้ดูเกียร์แหม ขี่ไม่ได้ดูเกียร์เลยแหม เอ้ย อ๋อหมา ไอ้ทอมมี่โอ้ยลูกเกินเยอะจัง ข้างหน้าก็มีอีก ลูกขึ้นเยอะลูกขึ้นเยอะ โอ้รถอะไรวะ รถอีหยังนะ มองไกลๆนึกว่าแซด เออเฮ้ยน้ำ โอ้โห ไม่มีกันดีดด้วยนะฮะ แต่ที่ใช้กระเป๋ากีตาร์ไปเป็นกันดีดไปก่อนนะ เส้นนี้เคยทำผมเกมมาหลายทีแล้วนะครับ เกมรถเล็กนะครับ ตอนนั้นเอาเวฟมาไงเอาอีแดงมานะครับ ก็เหยียบอะไรไม่รู้นะเป็นเหล็กเหมือนจะเป็นตะปูหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ เล่นเอาซะยางนี่พรุนเลย โอ้โหเข้าไปในมุมตรงนี้ มันจะดังเกินไปไหม ตรงนี้ก็บ้านตำรวจ <laughs> บ้านตำรวจเยอะนะฮะตรงนี้ เขาคงจะไม่ใจร้ายหรอกมั้งโว้ นี่มัน CB กับหนุ่มมหาลัย อันนี้ก็ R3 กับหนุ่มห้ามแซง ห้ามแซงตอนออกตัวไฟแดงนะ ไม่ให้แซงนะ ใครแซงนี่ตบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะ ยิ่งตัวพันนี่ตามตบเลยนะ ไม่ได้นะแซงไม่ได้ พูดไป ช่วงนี้ท็อปฟอร์มจริงๆ ไปไหนก็เจอคนด่านะฮะโอ้นี่ R3 นี่ไอ้เหี้ย <laughs> กูผิดอะไร อ๋อ ถ้ามีตังค์กูไปเอาตัวพันแล้ว บึ้นบึ้นบึ้นR3 นี่เป็นรถเริ่มต้นของผมเลยนะฮะเป็นรถ หมายถึงบิ๊กไบค์นะฮะเป็นเริ่มต้นของผมนะครับ ก็แต่ก่อนก็ไม่ได้ขับรุ่นอะไรมาก่อนเลยนะไม่ได้ครอบครองนะก็เคยขับ R15 ของพี่ของเพื่อนอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ ค่อยถึงคิงเท่าไหร่แต่ถ้านั่งมันได้อยู่ หมายถึงความเร็วนะแบบว่ามันก็แรงอยู่แต่ว่ามันก็ ไม่พอมือนะ ความแรงอะนะ คือมันก็เครื่องสั่นนะมันลากรอบนานเกิน รถมาเอาไปเลยไปเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับผมถึงแล้วนะครับ เฮ้ย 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 ถึงแล้วครับ <sighs> โอ้ เพื่อนเลยนะครับ โอ้โหข้างหลังดีดโอ้โห นี่นะครับท่อก็เป็นตัวนี้นะครับ Akrapovic Shorty นะครับ Akrapovic สวยสวยดีนะแต่เริ่มไหม้แล้ว ปลายมันเริ่มไหม้แล้วมันร้อน โอเค อันนี้ก็เครื่องก็เริ่มสนิมแล้วนะครับดูตาแมวตาแมวก็ น้ำมันเครื่องก็ดำปี๋เลย นะ โอเคแล้วเรา จะเอากีตาร์ให้พี่ แล้วเราก็จะไป กลับบ้านกันนะครับ ผมก็จะ แว้นคันนี้ไปนะครับเนี่ยฮะผมก็จะแว้นคันนี้ไป โอเค วางไว้ใส่ระบาดนี่ มันเดินไปไหนแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่ครับ โอ้พี่ยักษ์สวยจริงๆเลยลายเดียวในขอนแก่นนะครับ